บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉัน ธนWAN Panthachot ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในเช้าวันนี้เราขึ้นมาทดสอบที่ระดับ 1,450 จุดกันแล้วนะคะ ค่อยๆ ขยับขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ก็ยังคงซื้อสุทธิด้วยนะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงนี้ไปหาคำตอบพร้อมปรับกลยุทธ์การลงทุนประจำวันกันนะคะ กับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอราค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวรรณครับ
ค่ะเช้านี้เรามาทดสอบ 1,450 จุดแล้วนะคะ มีโมเมนตัมยังไงต่อไปคะสำหรับตลาดหุ้นไทย
ครับ เราต้องถ้าเราเริ่มด้วยเซ็ตนะครับ
ค่ะ เริ่มด้วยเซ็ตค่ะ
เราก็จะลงทุนไม่ได้นะฮะ เพราะหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาเป็น selective buy นะครับ
ค่ะ
คือเซ็ตนั้นไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะเซ็ตสำคัญว่า ถ้ามันหลุด1,415เนี่ยมันจะเริ่มเป็นขาลงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เซ็ตจะเป็นขาขึ้นอยู่ ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดเซ็ตได้หรอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเห็นชัดๆก็คือว่าเซ็ตเนี่ยไอ้กลุ่มที่มันขึ้นเนี่ยก็คือกลุ่มน้ำมันนะฮะ น้ำมันนี่ก็พูดแค่2ตัวคือปตทกับปตทสผนะฮะซึ่งทำ new high ทั้งคู่นะฮะพร้อมกับราคาน้ำมันที่ทำ new high นะครับเหมือนกับที่เราคาดการไว้ครับว่า
ค่ะ
หุ้นที่จะขึ้นได้เนี่ยนะครับ จะไปเท่าไหร่ไม่ทราบนะฮะเซ็ตเป็นแค่จิตวิทยานะฮะ เราจะเห็นว่ามันสลับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ข้อสำคัญว่ามันมีพื้นฐานหรือเปล่าล่ะ ตลาดจะได้มาเล่นในเชิงของการเก็งกำไร พื้นฐานที่จะมาเก็งกำไรหุ้นตัวนั้นมีไหม ถ้าจะเก็งกำไรในธนาคารพาณิชย์ธนาคารมันที่ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะฮะเป็นหุ้นสำหรับการลงทุน มันมีข้อมูลสำหรับที่จะลงทุนในหุ้นธนาคารพาณิชย์ไหมคือ GDP จะโตไหมนะครับ World Bank เพิ่งปรับการเจริญเติบโตของโลกปีนี้ลงนะฮะจาก 2.2.9 เหลือ 2.2 นะฮะแบบนี้เราก็มองไม่เห็นว่าหุ้นธนาคารพาณิชย์มันขึ้นมาได้ แต่มันมีปัจจัยในการลงทุน support ไหมวันนี้ถ้ากลุ่มน้ำมันไม่ใช่หุ้นเพื่อลงทุนเป็นหุ้นประกันเก็งกำไร ตามราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันกำลังทำ new high อยู่นะครับ ขณะนี้นะครับ สูงกว่า 50 เหรียญมาละนะครับแนวต้านต่อไปก็
ค่ะ
53 ต่อไปก็ 60 นะฮะเพราะนั้นถ้าเราจะอยู่ในตลาดหุ้นเราต้องบอกตัวเองก่อนว่าเรากำลังเข้ามาเก็งกำไรนะฮะ ตามสภาพของการอยู่ในตลาดขณะนี้นะฮะก็ต้องอยู่ในหุ้น2ตัวคือปตทกับปตทสผนะฮะปตทแนวต้านต่อไปก็คือ327ต่อไปก็343นะฮะ
ค่ะ
ปตทสผแนวต้านก็คือ44แล้วก็ต่อไปก็
ค่ะ
93นะครับ ต่อไปเราจะเห็นว่าหุ้นตัวอื่นมันก็คือเป็นแค่ตัวประกอบนะฮะเพราะฉะนั้นเซ็ตจะผ่าน
ค่ะ
1,450 ไหม ผมไม่อยากให้หลงประเด็นนะครับว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นเนี่ยนะครับเราก็คืออยู่ในหุ้นที่มันเป็นหุ้นเก็งกำไรแล้วก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับซึ่งมีหลายตัวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลายตัวที่สลับกันมานะครับ แต่ถ้าเราจะดูเซ็ตเนี่ยเราก็ถือว่าเราเล่น future อยู่นะครับยังเป็น
ค่ะ
long อยู่นะครับแล้วก็จะคาดหวังให้มันขึ้นแรงๆมันก็คงจะไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นก็ต้องเล่นโดยจำนวนที่น้อยลงนะฮะ
ค่ะคุณนิพนธ์ ค่ะคุณนิพนธ์คะปตทกับปตทสผนะคะยังสามารถที่จะเก็งกำไรได้ไหมคะเข้าไปเก็งกำไรตอนนี้ได้ไหมคะคือ
เก็งกำไร
follow ได้ไหมคะ
การเบรกแบบนี้ของปตทเนี่ยบอกว่าซื้อได้นะฮะ
ค่ะ
ซื้อได้แต่เราต้องเก็งกำไรนะเราต้องเข้าใจนะไม่ใช่เดี๋ยวมา complain ทีหลังไม่ได้นะ
ค่ะ
คือการเก็งกำไรมันก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่บนความแน่นอนอะไรมันจะเกิดความผันผวนนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่การลงทุนนะฮะ มันคือการเก็งกำไรนะต้องเอาให้ชัดเจนนะฮะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตขอแนวรับแนวต้านแล้วก็จุด
และใช่
stop ของปตทสผและปตทด้วยค่ะ
ปตทผ่านไฮ316มาเพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยก็จะอยู่ค่าเฉลี่ยของวันนี้ผมว่าอยู่ประมาณ320 329คือการเข้าไปเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะเก็งกำไรค่ะ
320 319เนี่ยแล้วก็แนวตั้งเป็น327แล้วก็
ค่ะ
343นะครับ
ค่ะ
ส่วนปตทสผเนี่ยก็คือแนวต้านจริงๆคือ84เพราะวันนี้เบรกมาแล้วแนวรับก็คืออยู่84เนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านต่อไปก็จะเป็น90 93นะฮะ
ค่ะทั้งสองตัวต้องมี
แนวต้านที่ต้องเข้าใจนะครับว่าขึ้นถึงหรือไม่ถึงก็ได้แต่ถึงแล้วคุณต้องขายก่อนนะครับ
ค่ะทั้งสองตัวต้องมี stop loss นะคะ
Stop loss ก็ดูที่ต้องไปดูที่พอร์ตไว้นะฮะ
ค่ะตัวสผก่อนนะคะ
ของสผก่อนนะครับสผก็จะมี stop loss ทางทฤษฎีนะครับก็คือปตทก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ปตทหลุด300เนี่ยเป็น stop loss
ค่ะ
นะครับ ถ้า stop loss ของวันเลยก็ดูนะครับดูนิดนึง stop loss มันมีสองแบบสำหรับคนเทรดนะครับ
ค่ะ
กับคนที่เล่นรอบกันนะครับ ตัวปตทนะครับ stop loss ของวันเลยก็ต้องอยู่ที่ถ้าหลุด310นะครับ
ค่ะ
ปตทสผนะครับตัว stop loss ก็อยู่ที่หลุด81นะฮะ stop loss หลักของสผอยู่ที่74.50
ค่ะ
บาทนะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณนิพนธ์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอรานะคะไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อนะคะเมื่อคืนนี้ก็ยังขยับมาอยู่ในแดนบวกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนะคะดาวโจนส์เองก็บวกขึ้นมา 66 จุดนะคะไปดูที่ฝั่งของยุโรปกันนะคะฟุตซี่บวกขึ้นมา 16 จุดนะคะมีตลาดของ DAX แล้วก็ CAC 40 ค่ะที่ลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ ส่วนข่าวคราวในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนช่วงนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตกันมากมายติดตามได้ในช่วงข่าวจากห้องค้าค่ะ คาราคาซังกันมานานนะคะสำหรับการประมูลรถเมล์ NGV ที่ทางบอร์ดขสมก.ได้ล้มไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ประกาศให้มีการประมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งมีผู้ที่เข้ามายื่นซองประกวดราคาทั้งหมด 11 รายค่ะแต่ว่าเข้าวินมาทั้งหมด 3 รายนะคะที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายที่จะประมูลได้ทางด้านของผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.นะคะคุณสุรชัยเอี่ยมวชิระสกุลก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการประมูลรถเมล์ NGV 489 คันก็จะมีการประกวดราคาด้วยระบบ e-auction ในวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะเดือนหน้าค่ะ 3 เจ้าที่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติมานะคะก็เห็นอยู่บนหน้ากระดานนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะมีบริษัทชอทวีด้วยนะคะที่คราวที่แล้วเนี่ยพลาดไปนะคะก็มาประมูลใหม่อีกรอบแล้วก็มีเจ้าอื่นอีก2เจ้านะคะก็ต้องรอดูค่ะว่าการเคาะราคา 8 กรกฎาคมนี้ใครจะสามารถเคาะราคาได้นะคะแล้วก็จะมีการส่งมอบรถกันภายใน 90 วันถ้าเคาะแล้วเนี่ยก็จะนำเสนอบอร์ดภายใน 1 เดือนก็คาดว่าน่าจะจัดสรรหารถเมล์ NGV 489 คันเข้ามาใช้ได้ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ มาดูที่บริษัทที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรเครื่องสำอางก็ยังขายได้นะคะเราจะเห็นหุ้นในกลุ่มของความสวยความงามนั้นเนี่ยค่อนข้างฮอตนะคะมาดูที่คามาดกันบ้างจริงๆ business model ของคามาดเองเนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะเครื่องสำอางนะคะแต่ว่าเขามีบริษัทที่เป็นการเข้าไปซื้อหุ้นบริษัทให้บริการรถประจำทางสาธารณะนะคะซึ่งเป็นบริษัท MyBus ค่ะตรงนี้เนี่ยล่าสุดนะคะทางคามาดได้มีการขายหุ้นออกไปทั้งหมด 95% แล้วนะคะเพื่อที่จะมีการ มาโฟกัสธุรกิจในส่วนของเครื่องสำอางนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เครื่องสำอาง ให้สามารถที่จะทำธุรกิจในแนวนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็เขาบอกว่า margin เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะคะก็เป็นการปรับ business model ล่าสุดนะคะที่พยายามที่จะผลักดันให้แนวโน้มแล้วก็กำไรเติบโตนั่นเองค่ะ